อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
戻って泳ぎの練習しといてよかったぜ。
พระเจ้าช่วยฉันดีใจนะที่เธอเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำหลังจากที่พวกเราเกือบจมก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ โอ้โหนี่วะนี่มันเดินเดี๋ยวเดินแล้วโดนดูดเดี๋ยวเดินแล้วโดนดูดเดี๋ยวเดินแล้วโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ดีเนี่ย
近づいてる気がしねえ。
เกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันว่ายหรือว่าฉันเดินผ่านน้ำไม่ไปไหนเลยดูท่าเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นว้า tentacle มาว้า ฮาชิบะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
จู่ๆก็พุ่งมาจากบริเวณศูนย์กลางของสระว่ายน้ำที่พวกเราอยู่ที่เราเห็นก่อนหน้านี้ที่เป็น อ่าสายสายสีชมพูชมพูที่เราเห็นกันหน้านี้แหละนะที่เพิ่งมาจากกองเลือดเนื้อสดๆเหล่านี้
悪い夢かよ。
คุณพระช่วยนี่หลุดมาจากหนังสองขวัญรู้จากฝันร้ายนะเนี่ย คิดมาแล้วเนี่ยจ้าตกใจช็อกกับภาพตรงหน้าที่เป็นเหมือนกับปีศาจร้ายสุดสยองตรงหน้านี้ แล้วมันก็ดูเหมือนกับว่าความจริงที่พวกเราทั้งคู่ถูกมันดึงไปสู่ที่ศูนย์กลางของน้ำแน่ๆนะครับผมแต่ตอนเนี้ย
冗談じゃねえ。
รอดกันได้หรือเปล่าเนี่ย แล้วทำไงวะ ซ้าย โอเคโอเคมีทางบอกนะโอเคตามนั้นแล้วเราต้องทำไง ไม่รู้ดำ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 ไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เออโอเคโอเคโอเค ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่โอเคเราเราจมเดี๋ยวเดี๋ยวติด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  เร็วเร็วเร็วมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยรอดรอดได้ไงวะเนี่ยแล้วเราเราแบกอายุมีมาใช่ไหมเนี่ยใช่แหละใช่แหละใช่แหละช่างมันเถอะไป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 โอเครอดแล้วหรือเปล่าวะ ไม่รอดง่ายจังคือ tentacle ดูกากมาก เออ โดยรวมแปลอย่างนี้กัน ตามนั้น อุ creature แฮ่อุ้ยอุ้ยอายุมีไปไหนใช่ไหม โอ้ my gosh โอ้ my god
白だけ。てめえ離せ。
ชินโนกิบ้าเอ้ยปล่อยเธอไปนะปล่อยแบบปล่อยเป็นพื้นเบาๆนะอย่าปล่อยสูงมาก บอกก่อน <laughs> เดี๋ยวมันปล่อยสูงเดี๋ยวมันปล่อยตามที่เราพูดแล้วทำไงอ่ะ พระเจ้าช่วยอิบตายเถอะ อุ้ยเสียงอะไร ในช่วงนั้นเองที่ฉันคิดว่าทุกอย่างหมดหวังเรียบร้อยแล้วแล้วจู่ๆในตอนนั้นมันก็มีแสงสว่างเกิดขึ้น อ่ะบริบชิงเหรอเหมือนเสียงบางอย่างชิงครับผม แล้วก็เหมือนเสียงเนื้อถูกแล่เอาตะพุด <laughs> หนวดปลาหมึกนี้ถูกตัดออกมามันเป็น tentacle ใครตัดวะมิสุโตะว้าตกใจตกใจตกใจยังไม่ตกมา ช่วยก่อนไหม เอ้ย อายมานี่อายุมิใครตัดให้ คนที่เก่งพอก็มีแค่มิสุโตะกับมาการิสองคน แค่นั้นแหละก็มีแค่สองคนนี้ที่เข้าอยู่ในมิตินี้ที่เหลือไม่ไม่ไม่น่า มันไปทำเงี้ย อู้หูกลับมาเหมือนเดิมแล้ว แล้วเสียงที่แสบแก้วหูก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดังก้องไปทั่วพร้อมกับสภาพพื้นที่โดยรวมที่เปลี่ยนแปลงไปก็เป็นเหมือนเดิมทันทีทันใดนะผมก็ทันหันเลย น้ำกลายเป็นเหมือนเดิมก่อนหน้านี้มีสีเข้มข้นเขียวปึ๊ดเลยนะผม พร้อมกับฝนที่ตกลงมาและสายลมที่พัดผ่านพวกเราไป ตกลงมีใครไปช่วยปะเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ได้บอกเหรอเดี๋ยวนะ ไหวไหม <laughs> อาการหนักแน่ชัวร์
なんだったんだ今のは。
เกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย
おい、白崎、大丈夫か。
ชิโซกิเฮ้เธอโอเคไหม
生きて、平気。
ฉันฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันฉันสบายดี
全然平気じゃねえだろうが。
เฮ้ฉันไม่คิดว่างั้นนะคุราฟูมิใช่ปะเหมือนกับคิดตรงข้ามกันอะ จริงๆฉันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกนะแต่คิชินุมะที่หัวเราะเมื่อกี้เนี่ยเป็นเหมือนการยืนยันว่าทุกอย่างคงโอเคละมั้งหรือเปล่า
本当にね。
ฉันก็เช่นกันเดี๋ยวนะมาการิเหรออุ๊มาการิแสดงว่ามาการิช่วยสินะ ที่ด้านข้างของสระน้ำมีเด็กผู้หญิงที่แต่งชุดเดรสแปลกๆอยู่นะผมพร้อมกับเคียวนี่ไงเสียงเคียว อืมขอบคุณที่ช่วยแล้วกัน
全くもって平気じゃなかったわよ。危ない目にばかり進んで会いに行きやがって。少しは反省してほしいものだわ。
สิ่งที่เธอทำทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงกับคำว่าสบายดีเลยรู้เปล่าทุกอย่างที่เธอทำที่นี่มันช่างไร้เหตุผลแล้วก็โง่เง่ามากฉันหวังว่าพวกเธอจะได้เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งบ้างนะ
お前。
เออเธอ แต่แต่ไงต่อเนี่ย
あなたは。
เธอเป็นใครอะ
はじめまして、篠崎あゆみ。私は水木まがり。マルトゥバの幹部よ。よかったわね、助かって。
ตอน chapter แรกของภาคนี้รู้สึกว่าอายุมิคงไม่ได้เจอคนนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าส่งตัวแทนอีกคนนึงเข้าไปแล้วก็ไม่เห็นคนนี้นะผมขอแนะนำตัวให้รู้จักก่อนแล้วกันนะอายุมิชิโนซากิฉันชื่อมาการิมิซุกิฉันเป็นผู้บริหารของกลุ่มมาตุบะผู้บริหารเลยและฉันก็ช่วยชีวิตเธอไว้ โชคดีนะเนี่ย ผู้บริหารนะระดับเทพ
あなたが助けてくれたの？
ありがと
เธอคนที่ช่วยพวกเราไว้กันเหรอขอบคุณนะ ฮึ
う。マルトゥバって秘密結社のマルトゥバの墓よね。本当にあったんだ。それであなたは何者なの？
มาตูบะงั้นเหรอนี่เธอหมายถึงองค์กรลับที่เรียกตัวเองว่ามาตูบะทอมงั้นเหรอฉันไม่คิดเลยว่ามันจะมีอยู่จริงอ่ะแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
なんで知ってるのよ。秘密なの。
นี่เธอรู้เรื่องพวกเราได้ไงกันแน่เนี่ยพวกเราอยู่ในสังคมลับกันนะ
ああ、篠崎は都市伝説とかそういうのに詳しいからよ。
แต่เมื่อกี้เวลาเธอแนะนำตัวเธอก็พูดตรงๆ ขนาดนั้นเลยนะเอาช่างเถอะถ้าพูดถึงเรื่องนั้นแล้วชุนสกิเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญพวกตำนานหรือว่าเรื่องเรื่องราวลึกลับพวกนี้นะไม่ค่อยมีอะไรที่เธอไม่รู้หรอกนะปกติต้องไปที่คิชินุมะคู่หนึ่งด้วยสายตาที่เย็นชาอย่างงอนสิใจเย็นนะเออขอโทษละกัน
私のおっぱいもんだてめえは、ミストの次に殺すからな。
เธอจับหน้าอกฉันนะไอ้บ้าถ้าเกิดฉันฆ่ามิสุโตะได้แล้วก็นายเวลาต่อไปเกี่ยวกับมิสุโตะได้นะผมเดี๋ยวมองมองแดง
何言ってんだお前、揉んでねえだろ。違うからな、篠崎。
นี่เธอพูดบ้าของเธอกันแน่เนี่ยฉันไม่ได้จับซะหน่อยอย่าฟังเธอนะชิโนกิ
じゃなくてよ、しがみついたのは悪かったが、こいつを守るためにどうしてもここに来る必要があったんだよ。
ฉันฉันหมายความว่าฟังนะขอโทษที่ไปก่อแก่เธอตอนนั้นละกันแต่ฉันต้องการที่จะมาที่นี่เพื่อปกป้องเธอไงล่ะไม่ว่าไงก็ตามอ่ะ
もう守る必要もないわ、こんなやつ。
แต่เสียเวลาเปล่านะถ้าเกิดคิดจะปกป้องคนอย่างเธออ่ะโดนโดนด่าอีกอายุมิบอกว่ากูจะโกรธใครดีตอนนี้อะไรนะ
あ？なんでお前にそんなこと言われなきゃなんねえんだよ。
นี่เธอมีสิทธิ์บ้าอะไรถึงพูดอย่างนั้นน่ะมาคาริเมื่อคำถามของคิชินุมะและหันความสนใจไปที่ฉันเอง
あんた、ブックオブシャドウズ、手に入れられなかったんだって。
เธอไม่มีทางได้หนังสือแห่งเงาที่นี่ใช่ไหมล่ะ
あんたなら涅槃を本に戻せるって聞いたから、陰で助けてやってたのに。
แต่ฉันแน่ใจว่าเธอมีความสามารถในการนำมิตินิพพานน่ะกลับไปในหนังสือได้นะฉันก็เลยแอบช่วยเธออยู่เบื้องหลังนี่ไงอืมที่ช่วยทั้งหมดก็เพราะว่าอายุมิจำเป็นในการช่วยโลกนะผมอะไรนะ
そうなのか。
เธอทำอย่างนั้นเหรอคำพูดนั้นของเธอทำให้คิชินุมะหายโกรธเลย
だってあれは騙されたから。
ไม่ได้ได้ขนาดนั้นหรอกแต่มันเพราะว่าฉันมีวิธี ที่มิสุโตะบอกนะ
本を得られなかった以上、あんたは無価値。結果が全てよ。無駄な努力だったわ。
เธอไม่มีหนังสือนะ มันอาจจะฟังดูนอกเรื่องนะ ที่ฉันสนใจก็มีแค่จุดจบของเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไงกันแน่ และเธอก็ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันล้มเหลว เสียเวลาฉันเปล่าเลยอ่ะ เธอมันไร้ค่ามากเลย อุ้ย เอามาให้ด้วยฮะประเด็น
ふん。
คือเก่งไปครับคุณ
これが六鬼門の結晶ね。青だから、慈悲のセフィラ。
อืม อันนี้คือหนึ่งในคริสตัลหกปีศาจใช่ไหมเนี่ย สีมันสีน้ำเงิน ถ้าจะเป็นคริสตัลแห่งเมอร์ซี่ก็คือความเมตตา
何者って、私に聞いたよね。
แล้วเธออยากจะรู้ว่าฉันเป็นใครกันแน่ใช่ไหมล่ะรู้สึก part นี้เป็น part แนะนำตัวละครจริงๆจังๆนะ ตั้งแต่มิสุโตะรอบแรกแล้ว แล้วตามด้วยกวงนิวะ แล้วตามด้วยมาการี <laughs> นะครับผม
ええ。
ก็ใช่นะ ก็อยากรู้ปะ
じゃあ、改めて。はじめまして。
อ่ะบอส
あんたの敵よ。
อืม งั้นก็พูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ยินดีได้รู้จักนะ ฉันน่ะคือศัตรูของเธอ What อืม มาการีอยู่ก้อนหินก้อนนั้นที่ส่องแสงไปติดในสร้อยคอของเธอ โว โอ้ หมายความว่าไง เฮ้
ヤゴウラのミストに従うのなら、死を覚悟することね。
อืม
これはもらっていくわ。
ถ้าเกิดเธอทำตามคำสั่งของเจ้ามิสุโตะจากองค์กรยากูระโง่นั่นแล้วก็ เธอต้องแน่ใจว่าเธอพร้อมที่จะตายอ่ะงั้นฉันเราไปดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ
あちこちにある赤い文字を見ているだろ
เธอเห็นพวกตัวอักษรสีแดงทั้งหมดที่อยู่ในที่นี่หรือเปล่าอ่ะ
う。お前たちが触れている呪いは想像を絶する。それ以上涅槃を刺激するな。
เธอไม่รู้หรอกว่าเธอปั่นป่วนคำสาปนี้มากขนาดไหนแล้ว เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าเธออย่ายุ่งกับนิพพานนี้มากกว่านี้ดีกว่านะ
呪い？何言ってんだお前。
คำสาปเหรอ นี่จะพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
お願い、返してそれ。
ได้โปรดเอามันกลับมาเถอะ อุ้ยไปเลย ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายถูกกันแน่ด้วย
あの野郎！
เพราะผมก็ไม่ค่อยเชื่อใจมิสโตะแต่ตั้งแต่แรก มาการีก็เช่นกัน คือไม่เชื่อใครเลยทำตอนเนี้ยทำตามเกมไปแต่ค่อยค่อยๆคิดว่าต้องเป็นควรจะเป็นไงกันแน่แล้ว อะไรยังไงพวกนี้นะครับผมเย็นนั่น
なんてこと。どうしよう。
ใจเย็นไว้ เดี๋ยวก็ได้โอกาสเองนะ นี่มันแย่มากเลยนะ พวกเราทำไงต่อไปดีล่ะ
どのみちあいつをとっ捕まえねえ限り帰れねえんだ。篠崎は屋根のあるところで待ってろ。
ไม่ว่าไงก็ตาม เพราะหาตัวเธอและจับเธอได้ งั้นพวกเราจะไม่ได้กลับบ้านนะชิโรซากิไปรอในตึกนะเดี๋ยวฉันกลับมาเดี๋ยวฉันกลับ เดี๋ยวจะแยกกันเหรอ เดี๋ยวจะปีน เดี๋ยว เออ เดี๋ยว อย่าแยกกันไม่เอา
待ってよ、岸沼くん、
เดี๋ยวรอก่อน
私も行く。
คิชินุมะจะจะไปด้วยอย่าแยกกันห้ามแยกกันเด็ดขาดกฎข้อหนึ่งของการอยู่ใน game ผี แยกกัน
岸沼く
ตายห่า ทั้งเกมผีและหนังผี
ん、どこに行ったの？
ไม่มีใครเคย รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย <laughs> กับคิชินุมะพระเจ้าช่วยเข้าไปไหนกันแน่เนี่ย What the แยกกันแล้วเหรอทำไมวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะผมจะไปเก็บ ending วันหนึ่งนะโอเคเก็บ ending กันดีกว่านะครับผม ending ที่สระว่ายน้ำนี้ tentacle มาแล้วลองนี่ลองผมจะลองเดินเอ้ยไม่ใช่เดินว่ายมันเหมือนเดินอ่ะนั่นแหละลองว่ายไปทางที่ที่มันอยู่ข้างล่างกันนะไม่ตามไม่ตามเราจะจมน้ำตายหรือไม่ก็โดน tentacle ดูดไปข้างใต้นะผมเพื่อเก็บ ending นี้ กันนะ มาพร้อมแล้วนะผม ต้องดำน้ำก่อนนะประเด็น มีความเทพโอเคลงข้างล่างลงมา เราจะเข้าสู่ศูนย์ศูนย์กลางโอ้โหช่างกล้าช่างกล้าโอเค tentacle ตาย อะเออเออ เออ
白崎
ชิโนกิเออ เออ
白崎どこだ？白崎！
ยานากิเธออยู่ไหนยานากิ โอ้ ทั้งฉันและคิชินุมะมองเห็นกันและกันเพียงแค่เสี้ยวนิดเดียวเนื่องจากว่ามีน้ำแย่นี้การการมองเห็นอยู่นะครับผมแล้วเจ้า tentacle นี้ก็ทำการดึงตัวของฉันลงไปตั้งแต่หน้าอกไปข้างใต้น้ำนั้น ฉันถูกแทงซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งจนกระทั่งฉันตายจากการที่ถูกหนวดหนวดหนึ่งของมันทุบไปที่บริเวณกลางตัวของฉันจนกระทั่งถึงหัวใจของฉัน
白崎！嘘だろ！ふざけんな！
เซรากิไม่นะได้โปรดพระเจ้าช่วย ไม่เห็นฉากนั้นแค่เห็น <laughs> แล้วโยชิกิคงตายตามนะผม โอโอเคนั่นแหละครับผมเก็บมองเอ็นเฉยๆนะ <laughs> มองเอ็นไม่ค่อยมีอะไรให้เราได้เห็นฉากเท่าไหร่อ่ะไม่เหมือนกับภาคแรกภาคแรกจะเห็นแบบว่า cutscene หรือว่าฉากกราฟิกเยอะมากนะผมเกมนี้ประหยัดโคตรประหยัดงบโอเคต่อนี้กันนะผมก็ อุ้ยโอเคกำลังคิดอยู่ว่าไปทางไหนดี cutscene พอดีขอบคุณทางขวาเนาะ ทางนี้ห้องดนตรี แล้วก็
愛子さんもミストさんも見当たらないし。
ไม่เห็นร่องรอยของไอโกะกับมิสุโตะด้วยทั้งคู่ก็ไม่มี ทางนี้ไงไอห้องที่ผมบอกอะที่มีเสียงคนปีศาจอุ้ยมีรอยเลือด อืม
あの扉、すごく怖い。
จะว่าไปอินุมารุยังยังอยู่แถวๆนี้ด้วยสินะ ประตูนั้นรู้สึกกลัวเหลือเกินอีห้อง เสียงนาฬิกาดังอู้ เออ อุ้ยเสียงกระจกเหรออุ้ยประตูเปิดเดี๋ยวได้อะไรตัวอะไรเตรียมวิ่งนะ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ my god Pyramid Head นั่นมัน มันคือชายร่างยักษ์ที่ฉันเห็นก่อนนั้นก่อนที่ฉันจะเป็นลมไปเธอฉันเห็นครั้งแรก มันคือชายร่างยักษ์ที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้ มันคือชาย มันคือมันเขาเขาคือชายก็มันคือมันคือชายร่างยักษ์ที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้ตอนนี้ก่อนที่ฉันจะเป็นลมไปตอนที่ฉันที่มาที่เฮเวนลีโฮลรอบใหม่ครั้งแรกเนี่ย เจ้าคนยักษ์ตัวเนี้ยมันยืนอยู่ต่อหน้าฉันโดยที่สวมหน้ากากเหล็กอยู่พร้อมกับเลือดที่เต็มเปื้อเปื้อนทั้งตัวของเขา ใหญ่มาก Pyramid Head อ้า โอ้วิ่งเร็ววะโหแม่เจ้า โอ้ยโคตรเร็ว เขาฟาดขวานไปที่ตัวฉันแต่ไม่โดน เฮ้ยขนาดมันใหญ่เท่าขนาดตัวมนุษย์ด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยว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 อย่าโอ้โหแม่จ้าโอ้ my god ตั้งรูได้ด้วยโคตรใหญ่สลบการฟาดของเขามันทุบไปบนพื้นของโรงเรียนแล้วเกิดรูขนาดใหญ่ขึ้นที่ตรงนั้น เฮ้ยถ้าเกิดมันตีโดนฉันแล้วก็ฉันคงไม่รอดแน่ๆชัวร์ป้าบ โอ้ my god วิ่งหนีรอดให้ได้หกสิบวินาทีหกสิบวินาที ผมขอรอดก่อนได้นะโอเคโอ้ดีวิ่งวิ่งช้านะวิ่งช้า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  แหมวิ่งเล่นกันดีกว่านะ วิ่งเล่นกันดีกว่านะว้า โอ้โห โอเคอยู่งี้แหละหกสิบวินะผมผมจะเอารอดก่อนนะเผื่อมันไม่รอดไงเผื่อมันไม่รอดอ่ะวิ่งกันวิ่งกันวิ่งกันวิ่งเล่นกันวิ่งเล่นกัน <laughs> น่ารักน่ารักงงเอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยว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 ใจเย็นโอเคเราไม่เห็นเราเสียเปรียบเราต้องให้เห็นตัวตัวมันก่อนโอเคโอเควนรอบกันดีกว่านะวนรอบกันวนรอบโอเคอยู่ไหนวะโอเคอยู่ตรงหน้าดีละ มาวิ่งวนดีกว่า <laughs> เวียนเทียนกันเนี่ยผมเวียนอุ้ยประตูเปิดว้าเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวดิเฮีย นี่วิ่งไม่ใช่มันไม่ใช่แล้ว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 สองตัวมึงบ้าไปแล้วเหรอ มึงบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมสองตัวสามตัวมึงบ้าไปแล้วเดี๋ยวคุณวิ่งไม่ได้โอ้พระเจ้าช่วยมีทางนี้ บ้าเอ้ยสามตัว สามตัว สามตัว โอ้ตีบ้าล้มลงหน้าต่อตาเลยโอ้ my god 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 เดี๋ยวมันเยอะไปเลยโอเคผมจะเป็นประตูไกลๆห่างประตูไปได้ไหมประตูมันใกล้สี่ตัวมึงบ้าเหรอ มึงบ้าไปแล้ว มึงบ้าไปแล้ว หายไปเลย โอ้ my god ระทึกคอดระทึกคอด เกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย เอ้เจ้าสุดสุดสุด
シルバくん、
พี่ซีนุมาชีลาดแล้วเนี่ย
どこにいるの？
เธออยู่ไหน
もうやだ。
นั่นนึกว่าง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายเลยฉันเกลียดอย่างนี้เรื่องพวกนี้
うーん。
โอ้นะโอ้แล้วเข้าใจความรู้สึกเธอแม่งน่ากลัวโคตรสี่ตัวโอ้โทรศัพท์มามิสโตะเหรอจริงด้วยเฮ้ย
ああ、
แทบเป็นลม
頑張ってるな。
เฮ้ทำงานหนักน่าดูทีนะจ้า
もうやだ。友達ともはぐれたし、早く帰りたい。
ฉันรับไม่ไหวแล้วนะฉันถูกแยกไปจากเพื่อนของฉันอ่ะฉันต้องการกลับบ้านเท่านั้นเองตอนเนี้ย
たく、本当おめえはメンタルクソ弱だな。
ให้ตายสินี่จิตใจของเธอมันช่างเปราะบางขนาดไหนเลยเนี่ยโคตรแย่เลยใช่ไหมห่วยแตกมาก
そんな言い方しなくったっていいじゃない。
อย่าพูดกับฉันอย่างนั้นนะให้ตายเถอะ
はいはい。残りはあとにほんだろ。
จ้าจ้าตอนนี้เหลือแค่สองเสาใช่ไหมล่ะสองเสา
柱の封印を解くたびに涅槃のエネルギーが震撼するのがわかるぞ。歩みが頑張ってるのも手に取るようにわかる。
ทุกครั้งที่เธอทำลายผลึกได้หนึ่งอันฉันรู้สึกถึงมันได้นะรู้สึกได้เลยว่ามิตินิพพานเนี่ยพลังงานเริ่มปั่นป่วนแล้วฉันก็เลยรู้ไงว่าเธอทำงานหนักมากเต็มที่เลยทำได้เต็มที่แล้วอ่ะก็พยายามชมเหมือนนะในแบบของเขาการที่เขาจู่ๆก็พุ่งขึ้นมาเหมือนชมด้วยวิธีแปลกๆของมิสโตะเนี่ยที่ไม่เหมือนใครเลยมันสร้างความมั่นใจให้ฉันได้มากกว่าที่ควรจะเป็นแล้วนะฉันเริ่มที่จะ get misty eye ตาฝ้าฟาง
だけど一つ、マガリという女の子に取られてしまいました。
คือไง มีผลึกหนึ่งอันที่ถูกเด็กผู้หญิงที่ชื่อมาการีเอาไปอ่ะ
水木曲がりか。奴も当てが外れて泡を食ってやがるな。
เธอคิดว่ามีคงมีบางอย่างที่ไม่ตรงกับที่เธอวางแผนไว้นะเธอคงจะโกรธมากตอนเนี้ยนะ
そう心配しなくても、俺たちと目的が同じなら、残りの結晶欲しさにまた現れる。その時に取り戻せばいい。
อ่าฮะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงกันนะเพราะถ้าเกิดว่าเธอคนนั้นต้องการที่ตามหาสิ่งเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวเธอคนนั้นคงโผล่หาพวกเราเองอะนะแล้วพวกเราก็ได้จัดการขโมยมันจากเธอไงล่ะแล้วจะโดนขโมยเองป่ะนะไม่แน่ใจ
はい。
โอเคก็ได้
ああ、だからそのまま進めろ。俺は今、この学校の中心部にいるようだ。こっちはこっちでもう少し調べてみる。
แล้วก็เออสู้ต่อไปแล้วกันนะฉันคิดว่าฉันอยู่ในจุดที่น่าจะเป็นแกนพลังงานของโรงเรียนแล้วล่ะนะฉันกำลังสำรวจมันอยู่นะอืมให้ผมเดานะแกนพลังงานน่าอยู่ตรงไอ้ที่เป็นหอระฆังแหละเพราะช่วงรักหอระฆังดังช่วงเวลาเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่มิสุโตะจะโทรมาพอดีนะผม
俺を信じろ。必ず出会える。一緒にここを出よう。
เชื่อฉันเถอะว่าพวกเราจะได้เจอกันแน่ๆแล้วเมื่อพวกเราได้เจอกันแล้วก็พวกเราจะได้ออกจากที่นี่ไงล่ะด้วยกันน่ะ
うん。頑張ります。
ได้เลยฉันทำเต็มที่แล้วกันนะ
いい子だ。
ทำดีมากเลยเด็กดี อุ้ย what the ตรงนี้คืออะไรหา สนามเด็กเล่นเหรอที่ไหนเนี่ยเว้นแต่ว่ามิสุโตะนั้นพูดมาจากที่บ้านของเขาจริงๆก็คือฮะคือกลับไปที่บ้านคือว้าวกลับไปที่บ้านได้หินที่มีใช่ไหม โอ้ เขายืนอยู่เหนือ jungle gym ก็น่าจะเป็นไอ้นี่นะไอ้ที่อยู่ในภาพนะผมที่ไว้ห้อยหัวปีนป่ายอะไรนี้นะช่วงตลอดช่วงที่พวกเราคุยกันถ้าตามจริงแล้วนะ เขาก็ปล่อยให้ฉันทำงานสกปรกก็คือทำตามที่เขาสั่งขณะที่เขาก็มีหิน Ever After Stone สามารถที่จะกระโดดกลับไปที่โลกความเป็นจริงได้โดยที่ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องอยู่ที่นั่นก็ได้อันนี้คือโทรหากันจากในมิติคนละมิติกันได้ด้วยเหรอ <laughs> โอ้ my god ซึ่งฉันไม่มีทางรู้เรื่องนี้ได้เลยฉันก็เป็นเหมือนข้าทหารคนหนึ่งที่รับคำสั่งของเขามาให้ปลดล็อกไอ้เสาพวกนี้โดยที่เชื่อว่ามิสุโตะจะมาช่วยฉันจากนี้จากนี้จบเรื่องพวกนี้แล้ว
一緒に現世に戻ろうな、歩美。
พวกเราจะต่อสู้กลับไปที่ความจริงด้วยกันนะอายุมิ อืม ขณะที่เขาเงยหน้าจ้องมองไปที่ท้องฟ้าที่มืดมิดข้างบนนั้นพบกับรอยยิ้มหน้าขนลุกที่มุมปากของมิสุโตะ ที่มือของเขาเขาถือเดี๋ยวหนังสือสีดำเล่มหนา ที่มีข้อความเขียนว่า บริบทแห่งเงาหนังสือแห่งเงา เดี๋ยว เดี๋ยว
こんなとこでじいさんの写本が役に立つとはな。
เดี๋ยวสิไปได้มันยังไงเนี่ยเฮ้ใครจะไปคิดกันล่ะว่าเอสารเก่าๆของชายชราคนนั้นอ่ะมันช่วยกลับที่อย่างนี้ได้ดีเลยหา
ブック・オブ・シャドウズ。ねえなら、
หืม
俺が作って。
อ้าวไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวเออฮะถ้าเกิดที่นั่นไม่มีหนังสืออย่างเงาแล้วก็ฉันก็แค่ทำขึ้นมาเองสิฮะ ทำเองได้ด้วยเหรอ จบ chapter แน่เลยวะเพราะเสียง sound มันใช่จริงด้วย chapter ศูนย์สี่จบแล้วนะผมเสาแห่งหกปีศาจ ต่อกันใหม่คราวหน้าในอนาคตนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตายกันตัว <laughs> Pyramid Head ก่อนนะผมเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดตายจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันยังขาดโอเค extra chapter สามปลดล็อกด้วยนะผม สงสัยว่ายังขาด ending กี่ end เนี่ย The unconceding ขาดสอง end นะผมโอเคเดี๋ยวผมต้องไปตาย end หนึ่งนะอีก end หนึ่งก็เดี๋ยวดูทีนึงว่าผมพลาดอะไรไปนะโอเคผมนึกออกแล้วไอช่วงที่ก่อนที่เราจะเจอคิชินุมะ ตอนเจอปั๊บเจอไอ้หุ่นไกภาคสัตว์คิซามิใช่ไหมนั่นแหละผมลืมไปว่าผมต้องตายนี้ด้วยเดี๋ยวจะปล่อยให้เขาจับได้นะผมดูสิโดนจับได้จะโดนโดนเผามันไม่น่าโดนเกี่ยวเผาละคิซามิก่อนหน่อยวิ่ง คิซามิก่อนหน่อยคิซามิคิซามิอ่ะ โอเคมา <laughs> เข้าห้องน้ำไม่ได้ด้วย อ่ะอ่ะตบเลยตบเลย ครับครับคุณไกด์ภาคศาสตร์ที่มีชีวิตขึ้นมาอาจจะเป็นมุกเก่าๆในหนังสือนะแต่ทีไงก็ตามสำหรับที่เวลี่โฮสนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่ามันแย่ได้เหมือนกันนะผมถ้าหุ่นตัวเนี้ยมันไม่คิดจะมีเมตตากับพวกเราเลย เออเชียสกิวิ่งนะ เจ้าปีศาจไร้ผิวหนังที่โผล่ให้เห็นกล้ามเนื้อและโครงกระดูกได้ใช้แขนซ้ายของเขาคว้าที่คอของคิชินุมะพร้อมกับยกเขาลอยขึ้นเหนืออากาศ คิชินุมะ ปล่อยเขาไปนะ ฉันพยายามคว้าแขนที่เขาจับคิชินุมะไว้แต่มันก็ลื่นมากเกินไปที่จะคว้าได้เพราะว่ามันเหมือนมีของเหลวบางอย่างที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ที่มันทำให้ลื่นมากขนาดนี้นะผม แล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าน่ารำคาญมากเลย ฉันพยายามต่อไปเพื่อที่จะดึงเขากลับมาให้ได้ทำไมซ้ำมาพยายามสุดความสามารถเพื่อไม่ให้เขาตายแต่โชคร้ายที่มันก็ทำได้แค่ทำให้ฉันต้องตายไปกับเขาโดยการถูกเจ้าหุ่นตัวนี้ยกด้วยมือข้างหนึ่งโดยที่โดนจับคอแล้วก็ยกขึ้นมาบนท้องฟ้านะเหมือนเช่นกันนะผม โอเคพวกเราทั้งคู่หายใจไม่ออกพวกเราต่างก็พยายามดิ้นรนเพื่อที่จะหาให้อากาศเข้าไปในร่างกายของพวกเราแต่รับไม่ไหวอีกแล้วมันไม่มีอะไรผ่านไปในลำคอของพวกเราอีกต่อไปแล้ว งั้นแล้วก็มีเสียงหนึ่งเสียงเดียวเท่านั้นที่ดังขึ้นตะโกนดังออกมาเป็นทันที่โดนหุ่นโมเดลนี้จัดการปึ๊ก ไปทีหนึ่ง ซึ่งมันก็ตามมาด้วยแรงมหาศาลมากๆที่พุ่งเข้าไปที่พวกเราทั้งคู่ในทีเดียว ไม่ทีเดียวหลายทีนั่นแหละ เหมือนกับว่าพวกเราเป็นแค่นี่ของเล่นที่ถูก เอามาตีเข้าด้วยกันอ๋อไอ้ลิงที่ตีฉาบนะผมก็คือ คิชินุมะกับอายุมิที่อยู่ในมือเอามาตีเข้าด้วยกันทำให้ซ้ำมานะผม แล้วก็นั่นแหละด้วยความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆนะผมตบเข้าหากัน แล้วก็เริ่มเละเริ่มเละ นี่คือ นี่คือเคี้ยวได้ป่ะเนี่ยไม่แน่ใจว่าหรือเปล่าไม่ใช่ป่ะนะแต่ก็คือสภาพน่าจะแย่โคตรๆนะครับผม แล้วก็มีเศษซากเนื้อมากมายนะผมทั้งฉันและคิชินุมะปนเปกันกระจายไปทั่วทั้งเฮเวอรี่โฮสนะครับผม นั่นแหละนะไปพร้อมกับความเงียบของโรงเรียนหลังจากนั้น โอ้โหนึกภาพตามว่าโดนจับแล้วก็โดนเอามาตีเข้ากันเรื่อยๆอย่างรุนแรงจนกระทั่งเนื้อแตกตายนะครับผมคอใจไม่ออกก็ตายตายไม่รู้ตายที่ไหนก่อนนะก็คือตายอยู่ดีนะครับผมนั่นแหละโอเคสุดท้าย continue ที่ save ล่าสุดนะผมพร้อมกับไปที่ Pyramid Head แล้วก็ปล่อยให้มันฆ่าโดยการผ่านะผมสภาพหืมต้องบอกเลยว่า เป็นเป็น last boss ของ chapter สี่ที่โคตรจะ horror สุดเลยที่ที่ผมผมไม่เคยกลัวขนาดนี้มาก่อนนานๆนะ คือมันมันตัวไม่กลัวหรอกก็เดินขำกับกันที่มันเดินเล่นแบบวนรอบมอสองตัวนั่นแหละจบเลยหมดเลยที่ที่สั่งสมมาที่อุตส่าห์รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเนี่ยโอ้หมดเลยแล้วก็สามหรือสี่ให้ผมเดาถ้าเกิดผมวิ่งไปที่ประตูอีกหลายประตูมันจะง่องไปประมาณเจ็ดแปดตัว <laughs> ดีแล้วที่ไม่ไม่ได้ไปไหนนะผมมันจะกันทางไปนี่ไงพวกเนี้ยกันทุกประตูนะผมเช่นกรณีนี้เช่นกันนะ ให้เราเข้าประตูนี้ได้ป่ะอยากลองเข้าประตูนี้ดูอะลองวิ่งดูนะผมจะลองวิ่งดูแบบวิ่งเล่นแต่ก็ปล่อยให้ตายสักประมาณช่วง นั่นแหละช่วงครึ่งนาทีไปแล้วอะผมคิดว่าน่าจะกัดได้ถูกอยู่นะผมอยากรู้ว่าทางมันทางไปไหนได้บ้างอะไรเงี้ยนะบางอาจจะเข้าได้แหละห้องพวกเนี้ย สวัสดีจ้ะ โอเค ฮาร์มามามาลองดูสิตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ประตูติดเปิดแล้วปิดเลยปิดตลอดกาลอู้นั่นไงเนี่ยชอบผมมาทางเนี้ย ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละก็คงต้องโดนตีสักทางหนึ่งเฮ้ยจะโอ้โหถึกนะเนี่ยโหแต่สองทีตายโอเคทีเดียวรอดอยู่ฮึบโอ้โหสามัคคีคือพลังตายหากันนอนฉับพลันทันใดนั่นแหละตายเถอะ เลือดเมื่อกี้พุ่งกระจายกระฉูดมากเลย ฉันมองไปที่กระดูกเชิงกรานของฉันนะผมที่ถูกตีถูกผ่าครึ่งตัวบ้างแล้วก็มีอวัยวะภายในถูกกิ้งออกมาแล้วก็พร้อมกับซากสีแดงมากมายนะผมไหลออกมาจากส่วนบนของฉันก็คือจาก ส่วนที่ถูกตัดออกมาแล้วก็นั่นแหละ เยี่ยแยะนะครับผมจบแค่นี้ครับผมสำหรับ chapter สี่นะครับผมกับ เสาแห่งหกปีศาจนะครับผมต่อไป chapter ห้า จึงเจอเข้าอะไรก็ต้องคอย <laughs> ติดตามกันต่อไปนะครับผมมันจะ เรียกว่าไงดีอ่ะครึ่ง game นะใกล้ครึ่ง game นะผมก็ ตัวละครหลายตัวต้องบอกเชื่อถือไม่ได้สักตัวตัวใหม่ๆเนี่ยเชื่อถือไม่ได้สักตัวหนึ่งเลย <laughs> ไอ้ตาเดโอเคเจอกันใหม่คราวหน้ากันนะผม นะซีทำไปแล้วบ๊ายบาย